สวัสดีครับอยู่พี่กอล์ฟ Golf Story แล้วครับผมและขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการใหม่ของเรานะครับนั่นก็คือแล็ปกลางป่า รายการที่จะทำให้การทดลองวิทยาศาสตร์ครับกลายเป็นเรื่องสนุกเลยนะครับผมและวันนี้นะครับพี่กอล์ฟมีนวัตกรรมใหม่นะครับในการเปิดกระป๋องโค้กครับเพื่อนๆเดี๋ยวขอถอดแว่นก่อนนะรู้สึกแว่นเป็นไอมองอะไรไม่เห็นเลยปกติแล้วนะครับกระป๋องโค้กนะครับเนี่ยถ้าเราทำการเขย่านะครับเขย่าแรงๆอย่างนี้นะครับแล้วถ้าเปิดนะครับแน่นอนมันจะต้องฟู่ขึ้นมาใช่ไหมครับแต่เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นภาพนะครับงั้นเดี๋ยวพี่กอล์ฟจะเปิดให้ดูนี่ทำการเขย่าก่อน เขย่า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 ปุ๊บ เปิดออกมานะครับ โอ้ ดูสิครับ โอ้โห ฟู่ออกมานะครับจนแทบจะตั้งตัวไม่ทันเลยคือเปียกหมดเลยแหละเอาง่ายๆเดี๋ยวขอกินก่อนแป๊บนึง สดชื่นแต่ตอนนี้นะครับในการเปิดกระป๋องโค้กนะครับเราไม่ต้องกลัวว่ากระป๋องจะฟู่อีกต่อไปครับเพราะเรามีนวัตกรรมใหม่นะครับพี่ก๊อฟได้ไปดูจากในคลิปมานะนั่นก็คือการเคาะอย่างนี้ครับ นี่แค่นี้ฮะเคาะรอบๆเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับถ้าเราเปิดออกมานะฮะจะไม่มีฟองฟู่ออกมาเลยเพื่อนๆเพื่อนๆเชื่อไหมครับคิดว่าทำได้ไหมตากล้องคิดว่าทำได้ไหมครับตากล้องบอกว่าไม่ได้ <laughs> ตากล้องยังไม่เชื่อพี่ก๊อฟเลยนะโอเคเอาไปว่านะเดี๋ยวเราจะมาลองทดลองดูเลยนะว่าสามารถทำได้จริงหรือเปล่านะนี่นะครับดูในคลิปมานะครับเขาบอกว่าทำได้นะ นี่เราเขย่าเยอะๆเลย แล้วหลังจากนั้นครับเราก็ พอรอบๆอ่ะคิดว่าได้แล้วโอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันแล้วนะครับพร้อมแล้วครับเพื่อนๆ3 2 1อ้าวมันก็ยังฟู่อ่ะ ทำไมมันก็ยังฟู่วะครับเอาใหม่เมื่อกี้นะครับพี่ก๊อฟอาจจะยังเคาะไม่แรงนะฮะงั้นเดี๋ยว กระป๋องนี้อีกรอบหนึ่งเขย่าเยอะเลยโอ้ อ่ะเอาใหม่นะครับรอบนี้นะครับพี่ก๊อฟ ดีแรงๆเลยนะ เดี๋ยวพี่ก๊อฟขออธิบายก่อนนะครับเพื่อนๆคือพูดง่ายว่าการเขย่านี่นะฮะมันจะทำให้ฟองเนี่ยฟู่ขึ้นมาใช่ไหมครับแต่พอเรามีการเคาะนะครับกระทบด้านข้างนะฮะก็เกิดปฏิกิริยาด้านข้างใช่ไหมจะทำให้ฟองนี่นะครับแทนที่จะฟู่ขึ้นมาก็กระจายออกด้านข้างนั่นเองครับ พี่ก๊อฟคิดว่านะรอบนี้น่าจะผ่านแน่นอนโอเคพร้อมนะครับตากล้องพร้อมไหมครับเพื่อนๆพร้อมไหมพร้อมแล้วมาดูกันครับ โอ้ เป็นไงครับโอ้ดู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 โอ้ดูครับเพื่อนๆไม่ฟูขึ้นมาเลยเห็นไหมยังเต็มอยู่เลยโอ้ไม่น่าเชื่อครับว่าการทดลองนี้สำเร็จนะครับสามารถทำได้จริงๆครับนี่คือนวัตกรรมใหม่ในการเปิดกระป๋องโค้ก <laughs> มีประโยชน์มากเลยโอ้ดูสิครับเพื่อนๆนี่นะนี่คือนวัตกรรมใหม่ในการเปิดกระป๋องโค้กนะถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยฮะเอาไปทำดูนะโอ้เป็นประโยชน์กับชีวิตของเรามากๆเลย <laughs> โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดลองเปิดกระป๋องโค้กด้วยนวัตกรรมใหม่ของเรานะครับถ้าเพื่อนๆน้องๆชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับพี่ก๊อฟด้วยนะครับผมโอเคคลิปหน้าเป็นอะไรต่อไปรอติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อน และอย่าลืมติดตามชมแล็ปกลางป่า EP ต่อไปด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วผม